ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรอยู่กับอ่า Isuzu D-Max สองพันสิบสอง นะครับ มาด้วยอาการลูกค้าแจ้งนะครับ หนูตายนะครับในตู้แอร์นะครับกลิ่นเหม็นเป็นอย่างมากนะครับ ก็เปิดแอร์ไม่ได้นะครับ ขับรถไม่ได้ ขับรถได้แต่ห้ามเปิดแอร์นะครับ เพราะว่า กลิ่นบอกเลยครับ วันนี้วันที่สามบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ เดี๋ยว อ่า เอฟ ซี ที่อยู่ใน YouTube หรือที่ดูผมตอนนี้อาจจะไม่ได้กลิ่นนะครับ แต่ช่างเพชรจะ เดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังนะครับว่ากลิ่นจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนนะครับ ช่างเพชรน่าจะได้ใส่แมส สองถึงสามชั้นนะครับ เพื่อ อ่าชั้นหนึ่งไม่อยู่ครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรจะพารื้อมาดูครับว่ามิกกี้เมาส์จัดการอะไรให้ถึงหนักหนาสาหัสแบบนี้ครับผม D-Max D-Max All New สองพันสิบสอง นะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็วันนี้ อาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือแอร์ ไม่กลิ่นเหม็นนะครับมิกกี้เมาส์น่าจะ อ่าเรียบร้อยนะครับ สองสาม วันแล้วนะครับกลิ่นออกมาแบบว่า สุดยอดนะครับขับรถไม่ได้เลยนะครับสำหรับ D-Max All New คันนี้นะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะพา test ก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงมือทำเราก็จะดูว่าไฟเรือนไมล์หน้าปัดมีอะไรโชว์มาหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะลงมือทำนะครับ เพราะว่าทำเสร็จแล้วลูกค้าว่าเผื่อมันโชว์มานะครับ จะได้เป็นหลักฐานไว้นะครับ โอเค ติดเครื่องยนต์นะครับ นี่ ก่อนที่จะทำนะครับ ว้าวสุดยอดครับกิน กินเน่านะครับ กินหนูเน่า กินหนูเน่า ชัดเจนมากนะครับ ไม่ต้องเปิดก็ชัดนะครับ กลิ่นเข้ารถก็สุดยอดนะครับ อาการถัดมา อาการถัดมา ก็น้ำยาขาดเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าถอดออกมาจะได้ล้างหรือจะได้เปลี่ยนนะครับ น้ำยาขาดเยอะ มีโอกาสคอยเย็นรั่ว หรือวารั่วนะครับ มีโอกาสได้เปลี่ยนตู้นะครับ อาจจะไม่ได้ล้างอาจจะได้เปลี่ยนนะครับ อันนี้ช่างเพชรจะแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ก็ถ่ายไว้ลูกค้าดูด้วยนะครับ เพราะว่า อ่าลูกค้าว่าแอร์มีกลิ่นเหม็นอย่างเดียวนะครับ แต่มาดูน้ำยาแอร์ขาดเยอะนะครับ มีโอกาส มีโอกาสตู้แอร์ไม่ได้ล้างนะครับ มีโอกาสได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เวลารื้อออกมาครับผม Isuzu D-Max All New สองพันสิบสอง นะครับ วันนี้ช่างเพชรทำโออีกแล้วนะครับ ก็ หน้าที่หลักก็คือหา หาหนูตายนะครับ มิกกี้เมาส์นะครับร่องรอยครับ เริ่มแทะเริ่มบุกลุกนะครับ นี่ ยังหาตัวไม่เจอนะครับ ใน blower ก็ยังไม่เจอนะครับ ไส้กรองฟิลเตอร์ ก็ไม่เห็นซากนะครับ ยังไม่เห็นตัวนะครับ แต่ว่า น้ำมันคอมรถรุ่นนี้เป็นสีเขียวนะครับ นี่ เดี๋ยวจะรอให้ลูกค้าพิจารณานะครับ เพราะว่าตู้แอร์น่าจะซึมนะครับ นี่น้ำมันคอมเดี๋ยวให้ดูนะครับ น้ำมันคอมเขาจะเป็นสีเหลืองๆเขียวๆนะครับ จะเห็นคราบบริเวณนี้นะครับ ถ้ามีการรั่วซึม จะมีสีเขียวแบบนี้ให้เราสังเกต ได้เหมือนหม้อน้ำนะครับ น้ำยาขาดเยอะนะครับ ตู้แอร์น่าจะซึมนะครับ ต้องรอลูกค้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า จะให้ช่างเพชรล้างแล้วใช้อันเดิม แต่ช่างเพชรแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ มิกกี้เมาส์นะครับ ยังหาไม่เจอนะครับ ยกคอนโซลออกกลิ่นก็หายอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีกลิ่นตุ่ๆอยู่นะครับ ถ้าล้างตู้แอร์ไม่หาย ก็ ต้องรื้อพรมมาดูแล้วนะครับ อาจจะต้องให้ลูกค้าเข้าร้านล้างอัดฉีดนะครับ แล้วก็ถอดพรมมาซักมาล้างนะครับ เพราะว่าในตู้แอร์ไม่มีแล้วนะครับ วิธีถอด ตู้แอร์ก็ยกคอนโซลแบบนี้นะครับ เรายังหาตัวหนูไม่เจอนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพยายามหาอีกต่อไปนะครับ ในท่อลมนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะหามุมให้ดูนะครับ จะเป็นคล้ายๆน้ำเหลืองอะไรสักอย่างนะครับ ในท่อ นะครับ ตรงนั้นก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นจิ้งจก เข้ามาตายหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ แต่ช่างเพชรก็จะทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ คอนโซลอยู่นี่นะครับ ส่วนหนูอยู่ไหนไม่รู้ ยังมีกลิ่นนะครับ อยู่ด้านนอกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะปิดให้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ปิดให้เลย ยังหาตัวหนูไม่เจอนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้าดูคอยอีกครับ อีวา มีการซึมนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอ เวลาหาก่อนครับ ว่าจะเจอตัวมันหรือเปล่าครับ ถ้าไม่เจอก็คงจะอุดแล้วก็ล้างให้นะครับ เจอร่องรอยมิกกี้เมาส์แทะนะครับ สายไฟ ขาดไปหลายเส้นนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าสายอะไรนะครับ แต่กลิ่นมันยังอยู่นะครับ กลิ่นยังอยู่นะครับ ไม่มั่นใจว่าตายใต้พรมหรือเปล่านะครับ ช่างเพชรว่าน่าจะต้อง รื้อพรมมาล้างมาซักใหม่แล้วนะครับ นี่มีรอยมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับ แทะ สายไฟขาดกระจุยกระจายนะครับ เดี๋ยวต่อให้ใหม่ครับ นี่ครับรูที่มิกกี้เมาส์เข้าเดี๋ยวช่างเพชรปิดให้นะครับ ตอนนี้รอลูกค้ามาดูนะครับ ช่างเพชรว่าตู้แอร์รั่วนะครับ ลูกค้าจะให้ล้างหรือว่า จะให้ล้างประกอบเพราะว่าตอนมาก็เย็นนะครับ แต่ว่าน้ำยาขาดเยอะ ถ้าล้างมันก็มีโอกาสซึมมากกว่าเดิมนะครับ ก็ต้องรอลูกค้าอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ลูกค้าตัดสินใจนะครับ ช่างเพชรตัดสินใจแทนลูกค้าไม่ได้นะครับ มิกกี้เมาส์น่าจะอยู่ใต้พรม โอเค ตู้แอร์เราไม่มีปัญหาครับ ไม่ไม่มีตายในตู้แอร์ ในคอนโซลไม่มี แต่มีรอยน้ำเหลืองนะครับ ในท่อในในท่อลมนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการล้างแล้วก็ปิดทางมิกกี้เมาส์เข้าให้นะครับ แต่กลิ่นไม่รับปากว่าหายนะครับ คันนี้หาไม่เจอจริงๆครับ น่าจะต้องรื้อพรม ซักนะครับ น่าจะอยู่ใต้พรมครับผม D-Max สองพันสิบสอง นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรทำความสะอาดพวก evaporator นะครับ แล้วก็ ไส้กรองเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ อันเดิมทิ้งนะครับ ไม่เก็บไว้ครับ เพราะว่ามันสกปรกมากครับ มีพวกฉี่หนูนะครับ เต็มเลยนะครับ การรื้อนะครับ D-Max สองพันสิบสอง นะครับ ก็ กระจายกระจายนะครับ ไม่แพ้คลิปอื่นนะครับ ทิศทางมิกกี้เมาส์เข้านะครับ ตรงนั้น ตรงนั้น ปิดให้ครับ หมดสิทธิ์เข้านะครับ แล้วก็หมดสิทธิ์ออกนะครับ ซึ่งวันนี้ เรายังไม่เจอตัวนะครับ เจอแต่คราบน้ำเหลืองนะครับ ในท่อลม เดี๋ยวช่างเพชรจะประกอบคอนโซลนะครับ เข้าไป เดี๋ยวช่างเพชรจะลองรื้อเบาะดู ว่ามันอยู่ใต้พรมตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวจะรื้อให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าเจอก็โชคดี ถ้าไม่เจอ อันนี้ลูกค้าต้องรับผิดชอบไปร้าน อ่า ร้านอาชีพนะครับ ไปให้เขาถอดหรือ ซักใหม่ทั้งหมดนะครับ บางทีอาจจะ เน่าแล้วจนเปื่อยนะครับ อาจจะไม่เห็นตัวมันครับ เพราะว่าช่างเพชรดูว่ามันน่าจะอยู่ใต้พรมนะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวจะลองรื้อดูครับมันจะมีไหมใต้พรมนะครับ ซึ่งคันอื่นช่างเพชรก็ไม่ได้ทำให้ขนาดนี้นะครับ แต่คันนี้มันหาไม่เจอนะครับ ก็ รื้อมาล้างให้นะครับ แม้กระทั่งท่อลม นี่ ท่อลมครับ ขนาดท่อลมยังล้างให้ครับ ปกติแล้วช่างเพชรไม่ได้รื้อมาล้างให้ รื้อเบาะรื้ออะไรให้นะครับ แต่คันนี้ปัญหาไม่เจอครับ ยังหาเจอหาตัวหนูไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะประกอบคอนโซลเข้าไป เดี๋ยวมาดูว่าตัวหนูจะอยู่ตรงไหน จะเจอไม่เจอครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ส่วนในตู้แอร์ไม่มีครับ ดีแม็กนะครับดีแม็กหนูตายนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรยังหาตัวไม่เจอนะครับ แรงดันมาตอนแรกอยู่ที่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้สองร้อยห้าสิบ พี ไอ นะครับเพราะว่า ฟรีปั๊มยังทำงานไม่เต็มที่นะครับแล้วก็ความเย็นด้านในยัง ไม่คงที่นะครับ สารทำความเย็นเติมเต็มระบบนะครับ ทิศทางมิกกี้เมาส์เข้านะครับช่างเพชรจัดการปิดให้นะครับ ส่วนตัวหาไม่เจอนะครับ ตัวมิกกี้เมาส์หาดูหมดแล้วนะครับนี่ ใต้พงใต้พรมใต้เบาะอะไรเนี่ยครับ หรือดูให้ทุกจุดแล้วนะครับ นี่ กับแผงประตู นี่ ฝั่งนี้ก็นี่ หาดูแล้วครับ ไม่เจอนะครับไม่มีตัวนะครับหาตัวไม่เจอ กลิ่นยังมีนิดหน่อยนะครับ ถ้ามันไม่เจอก็อาจจะไปอยู่ในซอกเหล็ก ถ้าอยู่ในซอกเหล็ก อันนี้แก้ไขไม่ได้นะครับต้องรอให้ ตัวมันแห้งไปเองบางทีมันเข้าไปตายในในเหล็กอย่างเงี้ยในตัวตัวที่ข้างในที่เป็นรูโป่งๆครับ เราจะไม่สามารถ นำตัวมันออกมาได้ แต่ นี่ครับหลักฐาน หลักฐานครับ ฮัตเจียมโอ้ย ฝุ่นครับผมฝุ่นเยอะมาก หลักฐานก็จะเป็นพวกอ่า มันมาแทะสายไฟนะครับแล้วก็ ขี้เต็มทุกที่มีทุกที่นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นครับ ฝั่งนี้ครับเดี๋ยวให้ดูกันครับอ้าว ไม่มีตัวนะครับ ด้านหน้า เอาทุกจุด นี่ มีแต่หลักฐานครับนี่ขี้ยังใหม่ๆครับยังไม่แห้ง ยังใหม่ๆเลยครับ กินในช่องลม พอทนอยู่นะครับ พอทนครับผม เดี๋ยวความเย็นยังไงเดี๋ยวถ้าเจอตัวเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรก็รื้อหาให้ทั้งระบบแล้วนะครับก็ ทั้งใต้บ่อใต้พรมต่างๆนะครับไม่เจอนะครับ ก็ กลิ่นก็พอทนนะครับกลิ่นพอทนนะครับพอได้แต่ว่ามันก็จะมีกลิ่น ยังมีติดนิดนึงนะครับวิธีแก้ไขนะครับวิธีแก้ไขมีอยู่สองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือรื้อพรมไปซักนะครับไปให้ร้านล้างอาซิด ซักให้นะครับวิธีที่สองนะครับก็คือ รื้อพรมทิ้งเลยครับไป อ่าหุ้มหนังเลยนะครับจะดีดูแลง่ายนะครับส่วนมิกกี้เมาส์หนูหมดสิทธิ์เข้าครับช่างเพชรปิดให้โอเคครับถ้าคลิปนี้ใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe ให้ช่างเพชรด้วยนะครับช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆกับรถอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้ช่างเพชรก็ลาไปด้วยนะครับ ดีแม็ก คันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ